นะคะวันนี้บางกอกคณิกากับแม่หยัวได้รับรางวัลนำร่องไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะที่หลายๆคนได้เห็นความอลังการนะคะซีรีส์ละครที่ได้เข้าชิงเยอะมาก และนี่คือโฉมหน้าของผู้ที่ได้เข้าชิงรางวัลนาฏราชในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับอิงฟ้า-ชาล็อตค่ะ ปีที่ผ่านมาก็มีผลงานให้ได้ติดตามกันนะคะนั่นก็คือหยดฝนกลิ่นสนิมนั่นเองนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหลงรักตำรวจหรือว่าคุณหมอดีนะคะเทใจให้กับทั้งคู่เลยนะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้มาที่ M-Sphere ในค่ำคืนนี้ไม่เป็นไรนะคะติดตามชมแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันได้นะคะทางเพจ Facebook ของช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะแล้วก็รวมไปถึง YouTube และเพจของนาฏราชด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ Hello
สวัสดีค่ะ เอ่อ I cannot speak Thai but English ไม่ได้เลย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนที่รับชมอยู่ทางบ้านแล้วก็ที่อยู่ที่งานนะคะ อิงฟ้าค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ ชาล็อตออสตินค่ะ
วันนี้ผลงานหยดฝนกลิ่นสนิมมีชื่อได้เข้าชิงด้วยเหมือนกัน ผู้แทนทีมงานแล้วก็รวมไปถึงนักแสดงทุกๆท่านในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยได้ไหมคะ
ก็เรื่องนี้ต้องยอมรับว่าทั้ง production แล้วก็ในเรื่องของคิวถ่ายค่อนข้างที่จะหนักมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ เพื่อผลงานไม่ว่าจะเป็นสารวัตรตุลหรือว่าหมอรันที่ออกมาอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะคะ ก็วันนี้ถ้าได้รางวัลกลับบ้านก็คงจะมีน้ำตาไม่มากก็น้อยอะค่ะสำหรับวันนี้
หายเหนื่อยเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆ นาฏราชเป็นรางวัลที่เป็นเกียรติมากๆที่ได้ได้มา แล้วก็หยดฝนกลิ่นสนิมก็ได้เป็นหนึ่งในเรื่องได้เข้าชิง วันนี้ก็มาลุ้นรางวัลเหมือนกันว่าจะได้ไหมค่ะ อย่างที่พี่ฟ้าบอกว่าถ้าได้ก็มีน้ำตาเหมือนกันค่ะ เป็นรางวัลแรกของการแสดงเลยก็รอลุ้นค่ะ
พี่ฟ้าเองมีบางกอกคณิกาด้วย
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ได้เจอพี่สันด้วย ก็ยังบอกว่าดีใจที่บางกอกคณิกาได้เข้าชิงหลายรางวัลเลย ก็มาร่วมลุ้นค่ะ วันนี้บอกตรงว่ามีหลายสาขาเลย ไม่ว่าใครจะได้รางวัลกลับบ้านไปก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าไว้กับทุกคนด้วยค่ะ
ทิ้งท้ายให้ฝากถึงแฟนๆที่ไม่ได้อยู่ที่นี่หน่อยค่ะที่ดูไลฟ์สดอยู่ทางนี้
สำหรับแฟนๆ ที่อยู่ทางบ้านนะคะ หรือว่ารับชมผ่านทาง live stream นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้อิงล็อตแล้วก็นักแสดงทุกๆท่าน ทีมงานทุกๆคนในรางวัลนาฏราชนี้ด้วยค่ะ
ก็ใครที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะ ฝากไว้ด้วยละกันเนาะไม่ว่าจะไลฟ์อยู่ช่องทางไหนฝากทุกคนช่วยแชร์ จะได้เห็นภาพบรรยากาศนะคะ การประกาศรางวัลนาฏราชครั้งที่ สิบหก แล้วก็พวกเราสองคนเป็นหนึ่งในผู้ร่วมประกาศผลรางวัลด้วยค่ะ
ต้องไปเตรียมตัวนะคะ
ได้ค่ะ
เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อิงฟ้า-ชาล็อตค่ะ